วันนี้ผมจะมาแนะนำหูฟังสำหรับสาย budget ครับกำเงินมาแค่ สี่ร้อย บาทครับ ได้หูฟังเหล่านี้ไปใช้กันเลยครับผม สำหรับหูฟังที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับ ก็จะเป็นหูฟังที่เขาเรียกว่าเป็นสาย budget เนาะก็คือใช้งบราคาแบบไม่เกิน สี่ร้อย บาทเนี่ยนะครับผมก็จะเอาหูฟังเหล่านี้ไปใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมหยิบมาทั้งหมดเนี่ยจะเป็นหูฟังในซีรีส์ของ EGA LITE ทั้งหมดเลยนะครับผมแต่ว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับผมสำหรับรุ่นแรกที่ผมจะมาแนะนำนะครับผมก็คือรุ่น EGA LITE H หนึ่งศูนย์สาม นั่นเองนะครับสำหรับ EGA LITE H หนึ่งศูนย์สาม นะครับผมเป็นหูฟังหูแมวนะครับแล้วก็มีสีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมดให้เลือก สี่ สีด้วยกันนะครับผมมีสีขาว สีดำ สีชมพู และสีฟ้านั่นเองนะครับผมโดยไฟเนี่ยเขาจะใช้เป็นไฟแบบ flick อาร์ จี บี นะครับผมเป็น mini rainbow lighting อะไรประมาณนี้ที่ตัวหูฟังนะครับผมและพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับเขาจะเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี แล้วก็เป็นแจ็ค สามจุดห้า สอง พอร์ต ซึ่งวิธีการใช้ก็คือเราต้องเสียบ ยู เอส บี ก่อน แล้วก็อีก สอง พอร์ตนะครับผมเอาไปเสียบเข้ากับรูนะครับที่รองรับเป็น audio แล้วก็เป็นรูไมค์นั่นเองนะครับซึ่งมันจะเอาไปใช้กับพวกคอมพิวเตอร์อะไรอย่างนี้นะครับที่มันจะมีพอร์ตแยกอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะไปใช้กับอุปกรณ์ที่มีพอร์ต สามจุดห้า พอร์ตเดียวเนี่ยเราอาจจะต้องมีการแปลงนะครับผมเป็น สอง ออก หนึ่ง นั่นเองนะครับส่วนสำหรับรุ่นนี้นะครับผมจุดเด่นก็คือหูแมวนั่นเองนะครับตัวหูแมวเนี่ยมันสามารถที่จะถอดได้นะครับผมแล้วก็เอาไปใส่กับอีกสีหนึ่งได้มันมันจะเกิดการผสมสีกันนะฮะก็คือถ้าเกิดเรามีหูฟังรุ่นนี้สองสีด้วยกันนะฮะก็สามารถที่จะสลับแยกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ได้นะครับแต่ว่ามันก็คงไม่มีใครซื้อหูฟังไปใช้สองตัวหรอกเนาะยกเว้นว่าคุณจะมีแฟนนะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงของหูฟังและก็เสียงของไมค์รุ่นนี้กันดีกว่าครับ
So you don't like, whoa, whoa, whoa. Straight to you don't like, ah, ah, ah. Taste that pink venom, taste that pink venom, taste.
และนี่ก็คือเสียงจากไมค์ของหูฟัง EGA LITE H หนึ่งศูนย์สาม ครับ ฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหล ฮัลโหล test ฮัลโหล test test หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม สำหรับรุ่นต่อมาครับกับ EGA LITE H หนึ่งศูนย์สี่ นั่นเองนะครับผมเป็นหูฟังหูแมวเช่นเดียวกันกับ หนึ่งศูนย์สาม เลย แต่ว่าตรงนี้ฮะพอร์ตการเชื่อมต่อของเขาเนี่ยเขาจะใช้เป็นพอร์ตแบบ ยู เอส บี แล้วนั่นเองนี่ก็คือเสียบเข้าไปก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับผมตัวไฟเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกันกับตัว หนึ่งศูนย์สาม เลยนะครับตัวหูแมวเองก็สามารถที่จะถอดมาได้ แต่ว่ารุ่นนี้ครับเขามีแค่สามสีให้เลือกครับก็คือจะมีสีฟ้านะครับผมสีม่วงและก็สีดำนั่นเองนะครับและสำหรับเสียงของหูฟังรุ่นนี้เป็นยังไงไมค์ของรุ่นนี้ชัดแค่ไหนไปรับฟังพร้อมกันฮะ
Every single part of me in flames.
I bring the pain like this, that pink venom, this, that pink venom, this, that pink venom. Get 'em, get 'em.
และนี่ก็คือเสียงจากไมค์ของหูฟัง EGA LITE H หนึ่งศูนย์สี่ ครับ ฮัลโหล ฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหล ฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหล test test หนึ่ง สอง สาม มาต่อกันที่หูฟัง EGA LITE H หนึ่งศูนย์ห้า ครับสำหรับหูฟังรุ่นนี้ก็เป็นหูแมวเช่นเดียวกันฮะ จะคล้ายๆกับรุ่น หนึ่งศูนย์สาม เลยครับ โมเดลคือคล้ายกันเลยนะครับผมรุ่น หนึ่งศูนย์สาม เนี่ยเขาจะใช้เป็นพอร์ต ยู เอส บี แล้วก็แจ็ค สามจุดห้า สอง พอร์ตใช่ไหม แต่รุ่นนี้ครับเขาเปลี่ยนเป็นแบบ ยู เอส บี แล้วนะครับผมสามารถที่จะเสียบแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ โดยสีของหูฟังรุ่นนี้เนี่ยเขามีให้เลือกเท่ากันกับตัว หนึ่งศูนย์สาม เลยนะครับ ก็คือมี ห้า สีด้วยกันนะครับ ก็จะมีสีฟ้านะครับผม สีน้ำตาลนะครับผม สีม่วงนะครับ แล้วก็สีดำ แล้วก็สีขาวนั่นเองนะครับ แต่รุ่นนี้ผมชอบในส่วนของไมค์เขานะครับ เพราะว่าตัวไมค์เองเนี่ยเขาสามารถที่จะกด mute ไมค์ได้เลยที่ตัวไมค์นะครับ เลื่อนสวิตช์ปุ๊บ มันก็จะปิดไมค์ให้เลยนั่นเองนะครับ ในส่วนของหูแมวก็เช่นเดียวกันครับ ก็สามารถที่จะถอดได้นะครับผม คือถ้าเกิดเราไม่ชอบหูแมวเราก็ถอดได้ หรือว่าถ้าเกิดมีหูฟังรุ่นนี้ สอง ตัว สอง สีจะ two-tone อะไรอย่างนี้ มาแต่งกันก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงแล้วก็เสียงไมค์ของหูฟัง EGA LITE H หนึ่งศูนย์ห้า กันดีกว่าครับ
I don't wanna wait. Every single part of me in flames. Tell me that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you.
และนี่ก็คือเสียงจากไมค์ของหูฟัง EGA LITE H หนึ่งศูนย์ห้า ครับ เสียงเป็นไงบ้างครับ ฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม test ฮัลโหล test test หนึ่ง สอง สาม test ฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม รุ่นต่อไปครับ เป็นรุ่นที่เพิ่งออกมาได้ไม่นานนี้เองนะครับผมกับ EGA LITE H หนึ่งศูนย์หก นะครับ หูฟังรุ่นนี้ไม่ใช่หูแมวแล้วฮะ เป็นหูฟังแบบทรง headset ปกติเลยนะครับ ครอบหูนะสวมใส่สบายนะครับ ตัวไฟนะครับเป็นไฟแบบ อาร์ จี บี Lighting นะครับผมไม่ได้เป็น อาร์ จี บี Spectrum ไฟเลื่อนวุบวุบวุบสวยงามอะไรขนาดนั้นนะฮะ และในหูฟังนะครับก็มีสวิตช์สำหรับการเพิ่มลดเสียงอยู่ด้วยนะครับ คือจริง ๆ แล้วนะครับผมไอการปรับเพิ่มลด volume เนี่ยมันมีอยู่ทุกรุ่นของหูฟังอยู่แล้วสำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อของรุ่นนี้นะครับเขาใช้เป็นพอร์ต ยู เอส บี นะครับผมแล้วก็แจ็ค สามจุดห้า สอง หัวนั่นเองนะครับผมคือแจ็คเนี่ยมันก็จะแยกนะครับเป็น audio แล้วก็เป็นไมค์ถ้าเกิดเราจะเอาไปใช้อุปกรณ์ที่มีพอร์ตแจ็ค สามจุดห้า รูเดียวอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปครับกับรุ่น หนึ่งศูนย์สาม ก็คือเราจะต้องหาตัวแปลงนะครับเป็น สอง ออก หนึ่ง มาใช้งานนั่นเองถึงจะใช้งานได้นะครับสำหรับ EGA LITE H หนึ่งศูนย์หก นะครับเป็นหูฟังที่มี สอง สีให้เลือกนะครับผมก็คือมีสีขาวและก็สีดำนั่นเองแบบว่าสไตล์แบบคลาสสิกเลยนะครับสำหรับเสียงของหูฟังรุ่นนี้เป็นยังไงครับไปรับฟังพร้อมๆกันเลยครับแล้วก็เสียงไมค์เนี่ยชัดแค่ไหนไปฟังดูฮะ
Whoa, whoa, straight till you don't like. Uh, uh, uh. Taste that pink venom, taste that pink venom.
และนี่ก็คือเสียงจากไมค์ของ EGA LITE H หนึ่งศูนย์หก ครับ เสียงเป็นไงบ้างครับ ฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหล test test หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม และมาถึงอีกรุ่นหนึ่งครับ ที่เพื่อนๆสามารถที่จะกำเงินมาแค่ สี่ร้อย บาทแล้วซื้อไปใช้งานได้เลยครับ กับ EGA LITE H หนึ่งศูนย์เก้า ครับ หูฟังรุ่นนี้เป็นหูฟังแบบ Headset Gaming ครับผม วิธีการใช้งานของหูฟังรุ่นนี้นะครับผม พอร์ตการเชื่อมต่อเขาเป็นพอร์ตแบบ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ และแจ็ค สามจุดห้า สอง พอร์ตเหมือนกันนะครับผมสำหรับรุ่นนี้สำหรับไฟของรุ่นนี้นะครับผมเขาจะใช้เป็น LED Lighting นะครับผมไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ ในส่วนของปุ่มปรับเพิ่มลด volume นะครับก็มีเช่นเดียวกันกับหูฟังที่ผมได้พูดไปก่อนหน้าเลยนะครับผมสามารถที่จะเพิ่มลด volume ที่ตัวหูฟังได้เลยนะครับสำหรับหูฟังรุ่นนี้นะครับมีให้เลือกแค่สีเดียวเท่านั้นนะครับผมก็คือสีดำนั่นเองนะครับสำหรับเสียงนะครับผมเป็นยังไงเราไปฟังพร้อมๆกันครับแล้วก็เสียงไมค์เนี่ยมันเอาไปใช้งานได้ขนาดไหนครับคมชัดแค่ไหนไปฟังพร้อมๆกันได้เลยครับ
Venom, this, that, pink venom, this, that, pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa.
และนี่ก็คือเสียงจากไมค์ของ EGA LITE H หนึ่งศูนย์เก้า ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ test ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ test ฮัลโหล test test หนึ่ง สอง สาม สี่ สำหรับหูฟังที่เรียกว่าเป็นหูฟังที่budget มาก ๆ อย่างนี้นะครับผมของ EGA LITE เนี่ยที่ผมได้มาแนะนำถึง ห้า รุ่นด้วยกันนะครับผมโดยเพื่อนๆ พกเงินมาแค่ สี่ร้อย บาทเนี่ยแถมยังมีทอนด้วยนะ หูฟังพวกนี้เนี่ยข้อดีคือมันไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์ในการใช้งานเลยครับเพื่อนๆ ก็คือสามารถที่จะใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปวุ่นวายซอฟต์วงซอฟต์แวร์ให้มันยุ่งยากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถใช้งานได้กับหลากหลายแพลตฟอร์มมาก ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้เป็น พี ซี หรือใช้เป็นเครื่องเล่นเกมคอนโซล หรือจะเป็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ เพราะว่าพอร์ตการเชื่อมต่อที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆนะครับผมมีทั้ง ยู เอส บี มีทั้งแจ็ค สามจุดห้า นะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์หลายๆ คนก็อาจจะยังใช้เป็นแจ็ค สามจุดห้า อยู่นะครับ หรือว่าใครบางคนใช้เป็นแบบว่า sound card เลยเพิ่มประสิทธิภาพของเสียงอะไรอย่างนี้ มันก็จะต้องจำเป็นจะต้องใช้เป็นแจ็ค สามจุดห้า อยู่นะครับผม หูฟังพวกนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ ในระดับราคาที่ไม่เกิน สี่ร้อย บาทเนี่ยนะครับ และคุณภาพเสียงนะ อันนี้เราก็ลองไปเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละรุ่นเนี่ยเสียงมันเป็นยังไงนะครับผมฟังแล้วรู้สึกยังไงชอบไมค์ของรุ่นไหนชอบเสียงของรุ่นไหนนะครับ ก็ลองไปหาลองไปจับจองกันดูนะครับสำหรับหูฟัง EGA LITE นั่นเองนะครับสำหรับคอนเทนต์วันนี้ครับหูฟังโคตร budget ราคาไม่เกิน สี่ร้อย บาทกับ EGA ครับ เป็นไงบ้างครับ ถ้าเกิดชอบนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ Peace.